โอเคนะครับสวัสดีคุณทุกทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องของ GKT นะครับวันนี้เขาก็ <sighs> มัน ครับคลิปคนอื่นนะครับไอช่องวีนี่คุณดู ดูนะ ดูดูนะ นี่ที่ไอคนกดไลค์อ่ะมันน้อยกว่า ดูคุณดู ดูนิสัยมันดิ อันนี้มันก๊อปเลยเลย ดูดิ มีแต่คนไปด่ามันอะ อ่านี่มันบอกว่ากูจะก๊อปคลิปพวกมึงจำไว้นะโกรธแล้ว ก็เรื่องของมึงกูจำได้ถ้าบอกได้คงไม่มีรอยหยัก เลยสินะ สู้ๆนายไปส่งคนที่จะอย่าไปส่งคนที่ด่านายเลยนายจะ นายก็จะก๊อปก็เรื่องของนายเราไม่เกี่ยวก๊อปกูดิ <laughs> อีสานเนพ่อเนี่ยมึงอยากก๊อปคนอื่น เจริญ ดูดิก๊อปตัวก๊อปแบบจนตัวเองแบบ มันก็ไม่มีคนไปกดติดตามมันเนาะอินโดอินโทรสุดยอดทำเอง สุดยอดนั่นมันของใครคนดูดูเอา อ๋อ คุณหนักใจมันแทนเลย อืมการก๊อปเป็นสิ่งไม่ดีนะครับขออนุญาตเจ้าของก่อน ก็มันก็จริงอ่ะนะเออมันก็เป็นสิ่งไม่ดี ถ้าจะก๊อป มันเนียนๆหน่อยคนดูอันนี้คือ intro นะ ดูจำได้ไหม นี่ดูดูโปรไฟล์แล้วคนดูไปจำไอ้ที่มาเป็นเนาะ intro สุดยอดทำเองอ่ะนี่ดูนักเลงเกม <laughs> เดี๋ยวเลย นี่ไงนี่ไง นี่ดู
หนึ่งสองสามสี่
เขา อี ดู intro สุดยอดทำเองที่มัน มึงใช่เลยอ่ะ แล้วก็ที่นี่ต้องฝากไปกด dislike มันด้วยนะนี่ครับ ช่องวีนี่นะคุณผู้ชม นี่นะ โอเคครับสำหรับที่นี้ต้องขอลาไปก่อนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ